50 up ชวนเที่ยว วันนี้เราชวนกันมาที่สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนแห่งใหม่ คลองกลางเมืองนครสวรรค์ ที่คนนครสวรรค์เรียกว่าเกาะญวน มีลักษณะคล้ายคลองชองกเยชอนของเกาหลี มาดูกันซิว่าหน้าตาเป็นยังไงสวยงามขนาดไหน นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จ 100% นะครับ มาดูกันครับ เรากำลังไปที่เกาะญวน เห็นเขาบอกว่ามันเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ที่ทำเป็นรูปแบบของคลองที่ปรับภูมิทัศน์ให้มันคล้ายๆกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เหมือนของเกาหลี เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เรามาถึงเป็นช่วงบ่ายๆ
บ่ายสองนะครับ
ฟ้าจะใสแดดจะจัดมาก สวัสดีค่ะ 50 up ชวนเที่ยววันนี้เรามาที่เกาะญวนนครสวรรค์ เป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายของชาวนครสวรรค์เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ใจกลางเมือง สวยงามมากเลยค่ะปลาคาร์ฟเยอะมาก ที่เขาเป็นโครงการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพน้ำลำคลองนะคะมาเป็นน้ำสะอาดคล้ายๆที่คลองของประเทศเกาหลีจะเห็นว่ามีการปลูกต้นไม้แล้วน้ำก็จะใส ตอนเย็นๆตรงนี้จะร่มรื่นคนจะออกมาพักผ่อนออกกำลังกายแล้วก็มาเดินเล่น ถ้ามาช่วงกลางวันก็จะเป็นวิวใสๆอากาศประมาณเนี้ยค่ะปลาคาร์ฟเยอะมากและสวยมากจริงๆ
จุดปล่อยปลาควรปล่อยเฉพาะปลาท้องถิ่นและปลากินพืช อาทิปลานิลปลาตะเพียนปลาบึกปลาสวายสัตว์น้ำที่ไม่ควรปล่อยอาทิปลาชะโดปลาดุกปลาช่อนปลาไหลปลาซัคเกอร์กุ้งเต่ากบปลาต่างถิ่น
ในโซนด้านในจะเป็นปลาคาร์ฟตรงเนี้ยส่วนใหญ่เป็นปลาสวายที่เขามาปล่อยกัน
เยอะนะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเต็มเลยปลาสวาย
เนี่ย แล้วก็มีปลานิลเนี่ยเห็นปลานิลว่ายอยู่
เมื่อวานคนเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะครับเยอะเลย
เยอะเขามีงานศิลปะที่ตรงนี้แล้วก็มีเล่นดนตรีนะโอ้แจ๋วเลย
ต้นไม้ ให้เด็ก
มีค่ะมีเมื่อสักเดือนที่แล้วเขามาจัด
อ๋อเล่นตรงนู้นเหรอครับ
ตรงมุมนะฮะเนี่ยตรงที่เป็น
ๆอ๋อ
เป็นโค้ง
วงโค้ง
ใช่ครับ
อ๋อเล่นดนตรีตรงนู้น
ใช่ครับกำลังจะเริ่มสร้างใหม่ฮะแนวเนี้ยเอาไปให้จดตรงทางใต้เลยทางท้ายอะฮะ
ขยายไป แจ๋ว โอ้
ดีนะ
และด้านนู้นก็มีอย่างนี้ป่ะครับเนี่ยหรือไม่มี มีน้ำตกงี้ไหม
เป็นน้ำพุไม่มีน้ำตกมีน้ำพุอะ
ค่ะ
อ๋อเป็นน้ำพุเหรอครับ
ฮะ
เดินดูรอบๆลานกิจกรรมอเนกประสงค์จะถึงแล้ว ตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่พี่เขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีการเล่นดนตรีบริเวณนี้ มีเครื่องตีน้ำด้วย แสดงว่าน้ำคุณภาพดีมาก ปลาคาร์ฟ ถึงได้อยู่ได้ ถ้าเกิด ในประเทศไทย ลำน้ำ ทำเป็นแบบนี้หมด โอ้ เมืองไทยนี่น่าอยู่มากเลย สวยงามมาก
สวยมากเสียดายที่ร้อนไปหน่อย เรามาเร็วไปหน่อย
เราควรมาตอนช่วง
5:30
6 โมง
เออ ประมาณนั้นอ่ะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเห็นก็บอกเปิดไฟสวย
ใช่
ด้านท้ายน้ำก็มีสวน ด้านนี้กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์น่าจะสวย เดิมคลองก็เป็นสภาพแบบนี้ครับ ครั้งหน้าเราจะไปไหนกันโปรดอย่าลืมติดตามนะครับ